สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมต้นปากต่อปากนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สามารถกดได้เลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางผมได้มีการลงเอาไว้นะครับวันนี้จะพาไปกินแพนเค้กที่ซีคอนบางแคไปดูกันเลยครับ ร้านนี้มีชื่อว่ามานะ Make Hot Cake ครับผมตั้งอยู่ที่ซีคอนบางแคชั้นสองโซน Season Green Space นะครับ ภายในร้านเนี่ยจะถูกตกแต่งด้วยลายการ์ตูนทั้งหมดนะครับผมพี่เจ้าของร้านชอบวาดการ์ตูนครับผมเลยนำในส่วนของความคิดต่างๆเนี่ยที่วาดการ์ตูนตรงนี้เนี่ยนำมาประดับตกแต่งร้านนะครับผม ภายในร้านเนี่ยนะครับบรรยากาศจะออกแนวญี่ปุ่นนิดนึงนะครับลองมาดูกันได้เลยนะครับผม ร้านจะเปิดเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งและปิดเวลาทุ่มครึ่งนะครับผมและจะหยุดทุกๆวันจันทร์นะครับผมสามารถติดตามได้ทางเพจร้านได้เลยนะครับ อันนี้มันคือเตาอะไรพี่เป็นเตา
เป็นเตาสำหรับทำแพนเค้กโดยเฉพาะเลยครับใช่ครับผม
ทำแพนเค้กโดยเฉพาะ ทำไมถึงมาทำเป็นแพนเค้กมินิอ่ะพี่
เนี่ยก่อนหน้านี้คือผมทำงานอยู่ที่โรงแรมฮะแล้วก็ทอดแพนเค้กทุกเช้าเลย
อ๋อ ครับ
ก็ ก็เลยเลือกมาเปิดอย่างนี้เลย
เป็นส่วนตัวเป็นธุรกิจส่วนตัวไปเลยนะพี่เนาะ
ใช่ครับผมก็เจอโควิดด้วยเนี่ยครับจัดงานที่เป็นงานประจำก็ต้องออกมา
ครับผม
ก็เลยเลือกที่มาเปิดแพนเค้กเลย
อันนี้ทำมากี่ปีแล้วครับพี่
หนึ่งปีกับอีกหนึ่งเดือนนะครับผมหนึ่งปีหนึ่งเดือนใช่ครับผม
หนึ่งปีกับเดือนตอนนี้ก็เห็นกระแสตาม TikTok ก็ค่อนข้างที่จะตอบรับดีมากนะพี่
ใช่ครับ ซึ่งตอนแรกกำลังจะปิดร้านนะครับสัญญาสัญญามันคือหนึ่งปีครับผม
อ๋อเหรอ ต้องปัญหาโควิดด้วยแหละเนาะ
ใช่ครับ แล้วก็ ลองไปทำคลิปลง TikTok เล่นๆดูอุ้ยมันมีคนดู
นี่เนื้อแป้งจะมีรสชาติหวานอมหวานนิดนึงด้วยไหมครับ
ใช่ครับผมจะมีความหวานอ่อนๆแล้วครับผม
อยู่ที่กาตาร์มาสองปีทำทำอาหารเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแต่ที่นั่นจะเป็นครัวไทยครับเป็นอาหารไทย
อ๋อจะเป็นครัวไทยซะมากกว่า
ก็เราก็ไปเจอเตาตัวนั้นที่ประเทศนั้นพอดี
อ๋อเจอเตาเตาที่ทำแพนเค้กที่ประเทศนั้นพอดี
ที่นั่นพอดี
เมนูซอสต่างๆที่ใช้ราดกับแพนเค้กนะครับก็สามารถเลือกได้ว่าเราชอบทานแบบไหนนะครับก็จะมี เมนูซอสต่างๆเป็นช็อกโกแลตฮาเซลนัทนะครับผมวานิลานะครับฮอกไกโด milk นี่จะเป็นตัวเมนูแนะนำเลยนะครับผม
ใช่อีกด้านหนึ่งมันสุกละ
นี่พอได้อุณหภูมิตามที่ต้องการทางเจ้าของร้านเขาก็จะกลับ ด้านนะครับเพื่อให้ความร้อนเท่ากันทั้งสองด้านนะครับนี่ก็สู่ขั้นตอนการกลับแพนเค้กนะครับผม อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณโดยประมาณ สามถึงห้า นาทีเหมือนกัน
ใช่ครับผม
นะครับก็จะสวยนะครับ เป็นลายขึ้นมาสวยเลย นะ ขึ้นมาแล้วครับทุกคน นี่พอได้อุณหภูมิที่ ตามต้องการที่ทางเจ้าของร้านเขาเตรียมไว้ก็จะนำจำนวนแพนเค้กที่เราสั่งไว้ในแต่ละราคาเนี่ยมาวางใส่ถาดให้ส่วนผมเนี่ยเลือกเป็นทานที่ร้านนะครับ ก็จะใส่เป็นกล่องกระดาษแบบนี้ให้นะครับผม อ่า โอเค นี่ครับ ราดซอสช็อกโกแลตฉ่ำๆเลยนะครับผมต่อไปตามด้วย
นมฮอกไกโด
นมมิลค์ฮอกไกโดนะครับผมนี่ครับ เป็นไงทุกคนฉ่ำไหม น่ากินไหมล่ะครับดูโอ้โห พี่เขาให้กันแบบไม่ยั้งมือเลยนะครับเนี่ย
เนี่ยครับ
คืออารมณ์เหมือนทำให้ลูกให้หลานกินเลยครับผมเจ้าของร้านกินยังไงลูกค้าก็กินอย่างนั้นนะครับทุกคน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ไม่มียั้งครับโอ้โหสุดเยอะมากครับนี่ครับดูครับ
ครับเออทำ
กันที่เรื่องราคาครับผมราคานี่สบายกระเป๋ามากเลยครับหกชิ้นยี่สิบเก้าบาทสิบสองชิ้นสี่สิบเก้าบาทและสิบแปดชิ้นหกสิบเก้าบาท นี่จะเป็น hazelnut choco นะครับผมจุ่มกับแพนเค้กนะครับ ต่อมาครับผมก็จะเป็นในส่วนของวานิลาคาราเมลครับอันนี้หอมมากผมบอกเลยนะครับผมส่วนถ้าใครไม่ชอบรสที่ผมแนะนำก็สามารถดูรสอื่นๆได้นะครับผมมีให้เลือกมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็น corn cream นะครับผม maple syrup แล้วก็สตรอเบอรี่แจมนะครับนี่ครับพี่เจ้าของร้านก็ได้วาดรูปผมให้ด้วยนะครับผมน่ารักมากเลยครับแป๊บเดียวครับคนเรามีความสามารถเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จลุล่วงได้ง่ายครับผม
เฮ้ย อย่าเพิ่งอวยครับแต่ผมไม่สั่น
<laughs> โอเคครับผมยังไงก็ขอบคุณพี่พี่ซันไปด้วยนะครับผมไว้ว่างๆผมมาอุดหนุนใหม่ครับ
ครับ ครับเช่นกัน ได้ครับยินดีมากๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับงั้นเดินทางปลอดภัยนะครับ
ใครผ่านมาแถวซีคอนบางแคก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดกระดิ่งสามารถกดได้เลยนะครับและพบกันใหม่คลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ